สวัสดีค่ะพี่น้อง น้องเบียร์ก็ห่างหายพี่น้องไปโดนแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดคลิปวิดีโอเท่าไหร่เนาะค่ะ ตั้งแต่กลับมาจากเยอรมันเนาะพี่น้องก็ติดภารกิจหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องเบียร์ก็เลยมาทักทายพี่น้องเนาะทาง FC ที่เคยติดตามน้องเบียร์เนาะค่ะ มาตั้งแต่อยู่เยอรมันเนาะค่ะพี่น้อง น้องเบียร์ก็ห่างหาย ไว้เกือบปีเนาะพี่น้อง น้องเบียร์อ้วนขึ้นบ่พี่น้อง ค่ะ มื้อนี้น้องเบียร์ก็สิมาเสนอได้สมาชิกน้องใหม่เนาะพี่น้องก็ยากเนาะพี่น้องยากหลายอย่างเนาะภารกิจการงานนะคะ น้องเบียร์ก็ได้น้องใหม่มาพี่น้อง อันนี้น้องเบียร์สิบ่ตัดต่อนะคะสิบ่ตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะพี่น้อง อันนี้ได้น้องใหม่มาก็คือเป็นแพะค่ะพี่น้อง แพะสองตัวค่ะ น้องเบียร์ก็อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นน่ะพี่พี่น้องพู้นก็คือบ้านทุ่งนาของน้องเบียร์เนาะค่ะพี่น้องที่อ่าอยู่ทุ่งนะคะอยู่นาอันนี้ก็สิเป็นแปลงนาของน้องเบียร์เองพี่น้องเพิ่งเก็บเกี่ยวเนาะค่ะเพิ่งเก็บเกี่ยวไปแล้วพี่น้องข้าวก็บ่ค่อยได้แล้วค่ะพี่น้องปีนี้เนาะรูปหลายปีนี้น้องเบียร์มามื้อนี้ก็สิได้มาทักทายพี่น้องเนาะค่ะที่ห่างหายไปไสโดนแล้วเนาะผู้ลางคน FC เพิ่นก็สิว่าอยู่ว่าเออน้องเบียร์สาวอำนาจเพิ่นหายไปไสคือบ่เห็นโดนแล้วเนาะลงคลิปลงอ่าทางช่อง YouTube เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาทักทายน้องเบียร์ก็อยู่ดีมีแรงอยู่พี่น้องมีแรงหลายอยู่ดีมีแรงหลายจนพู้นพี่น้องอ้วนคักแล้วพี่น้อง <laughs> อ้วนคักขึ้นหลายพี่น้อง มาน้องเบียร์ก็มาจากประเทศเยอรมันพี่น้องก็ได้เป็นปีแล้วเนาะพี่น้องปีกว่าแล้วก็มีภารกิจหลายอย่างที่ต้องมาดูแลทางบ้านเนาะพี่น้องเนาะน้องเบียร์ก็มาคลิปสั้นๆพี่น้องมาทักทายบอก FC ทุกคนค่ะบ๊ายบาย